It was a sunny day when you knocked upon my door. Oh, I
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่เวโรนาประเทศอิตาลีแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เดินทางกันทั้งวันเลยนะคะ จาก Zermatt สวิตเซอร์แลนด์ข้ามมาฝั่งอิตาลีนะคะ โดยรถไฟค่ะ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดนะคะ ห้า ชั่วโมง เปลี่ยนรถไฟกันประมาณ สามสี่ ครั้งได้นะคะ ใช้เวลาแบบเดินทางนาน แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าซับซ้อนมากๆเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันที่ Dolomite นะคะ แล้วก็จะไปนอนพักกันที่ Forestis Dolomites ซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ใน top list ของเนียบแล้วก็อยู่ใน top list ของใครหลายคนแน่นอน เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันทริปนี้ในอิตาลีนะคะ เราทำการเช่ารถนะคะ จากบริษัท Sixt นะคะ เช่าตั้งแต่วันนี้วันที่ สิบห้า แล้วก็จะคืนรถวันที่ สิบแปด ค่าเช่ารถอยู่ที่ สามร้อยสิบ ยูโรนะคะ มีคนขับรถมาให้ด้วย หนึ่ง อัตราค่ะ ก็คือนี่เลย คนขับรถค่ะ พอรับรถมาเสร็จแล้วเกิดอาการงงนิดหน่อย เพราะว่าตอนแรกอะคิดว่าเช่ารถแบบเกียร์ออโต้ใช่ปะแต่สุดท้ายมาถึงหน้างานแล้วเป็นเกียร์กระปุกช็อกไปเลย จริงๆพี่หลุยบอกว่านางอะขับเกียร์กระปุกเอ๊ะจริงๆพี่หลุยบอกว่าพี่หลุยอะขับเกียร์กระปุกเป็นเคยขับมาอยู่แล้ว แต่ว่าเกียร์กระปุกที่ยุโรปอะมันไม่เหมือนกับที่ไทยก็เลยยังทำการงงๆอยู่นะคะ
หาถอยหลังไม่เจอ
พอมาถึงหน้างานก็จะต้องจ่ายค่า deposit อีก สามร้อย ยูโรนะคะ ก็จะมีให้เลือกว่าจะซื้อ insurance ไหม ซื้อ insurance เพิ่มอีก สองร้อย ยูโร ถ้าเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นกับรถขีดข่วนอะไรใดๆ ก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์เลยสักบาท ก็เลยตัดสินใจซื้อ insurance ไปนะคะ เพื่อความชัวร์ เราเช่ารถจี๊ปแบบง่ายๆ เน้นแบบขับสะดวกขับสบาย แล้วก็คันใหญ่ใส่ของได้เยอะ เพราะว่ากระเป๋าเราอะสองใบใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะไป Dolomite นะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงนะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่ Dolomite นะคะ
โอเคเมื่อกี้ขับอยู่เลนซ้ายแล้วก็โดนโดนกระพริบไฟใส่ เราเพิ่งสังเกตว่า ขับซ้ายเนี่ยคือขับเร็ว ใครขับช้าเนี่ยต้องชิดขวา
ก็คือทุกอย่างมันกลับหัวไปหมดเลยทุกคน นี่คือครั้งแรกนะ ในการขับรถต่างประเทศของชิลุย เพราะว่าอยู่อังกฤษก็เป็นพวงมาลัยขวาเหมือนกับที่ไทยนะคะ
ขับซ้ายซิ่ง
ทางขึ้นเขาตอนนี้ทุกคน คือแบบว่า
But I'm rolling through the city like I own it, man. Got a lot on my mind, it gets worse over time. I'm just making sure that I don't really show it. Ay.
You know what I did last summer. Got a chick on the side, I don't love her, but it's you that I see myself with. Can't Help it if I'm selfish.
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Lake Carezza ใช่ปะดูรูปมาใน Google ก็คือเป็นแบบว่า lake อะเนาะน้ำน้ำภูคงภูเขาสวยๆ พอมาเจอของจริงเป็นยังไงคะ เอิ่มสวยมากเลย ลานสกีแท้ๆเลยจ้ะ ทุกอย่างเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวเดินมาดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้างนะคะ
Now for the very first time, I believe I can fly. Head to toe, I'm electrified.
โอ้โห อย่างโค้ง วันก่อนพาไปอิกลู วันนี้พามาขึ้นเขา
Something supernatural.
ขึ้นโรงแรมคดเคี้ยวขนาดนี้ ถ้าไปถึงแล้วไม่ว้าว รับรองว่าโดนบ่นแน่ๆ
I can feel it. I believe it. I am seeing.
ถึงแล้วโรงแรมของเรานะคะ
Looking at the old things, a new way. Everything is moving, just wanna stay. See me in a brand name, there's no way. Corny ass t-shirt with no shame, yeah. Got monkeys and those things, she say you're stalling. Lunchtime is calling.
ทุกคนหลังจากที่เดินทางมายาวนานมากนะคะ ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ จากเวโรนานะคะ ตอนนี้ก็ถึงที่โรงแรม Forestis Dolomites แล้วเรียบร้อยนะคะ จะบอกว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่มีวิวสวยมากรายล้อมด้วยภูเขาทั้งหมดนะคะ โรงแรมนี้คือเป็นโรงแรมใหม่ล่าสุดนะ เพิ่งเปิดเมื่อปี สองพันยี่สิบ เลย คือก่อนหน้านี้ตรงเนี้ยเป็นเหมือนพวกแบบโรงพยาบาลแบบ wellness อะไรอย่างเงี้ย โรงแรมมีส่วนของสปาแล้วก็ wellness ด้วย แล้วก็มีซาวน่าด้วย สวยมากทุกคน เดี๋ยวตามมาดูกันนะคะ ห้องนี้นะคะคือวิว Tower Suite ทุกคน เปิดมาก็คือเจอวิวแบบว่าสวยมาก นี่คือวิวของห้องเรานะคะ แบบพาโนรามาสุดๆไปเลย ชอบความแบบเขาใช้ไม้จริงอะทุกคนแบบมันมีกลิ่นไม้ด้วย แล้วก็ดูธรรมชาติสวยสบายตานี่ ก็ตรงบริเวณนั้นนะคะ เป็นบริเวณร้านอาหารนะคะ มีพวกเตาผงเตาผิงไฟต่างๆนะคะ จริงอะตอนแรกที่มาโรงแรมเนี่ยคืออยากนอนห้องสวีทที่แบบว่าเป็น type สูงสุดของโรงแรมนะ แต่ว่าไปไม่ถึงจริงๆ เพราะว่าคืนหนึ่งเนี่ยน่าจะตกประมาณแสนกว่าบาททุกคนก็คิดว่ามันเกินไป เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่ามันสวยขนาดไหนนะคะ ใครที่มีbudget มากพอก็มาเถอะมาแล้วถ่ายรูปมาอวดด้วยนะคะ จากที่เดินทางมาแบบว่าคดเคี้ยวมาก แล้วก็ค่อนข้างลำบากก็คือ Trip เนี้ยไม่มีความสบายอะไรให้นางเลย แต่ว่าก็โอเค happy นะคะ โรงแรมสวยดี เดี๋ยววันนี้เราจะกินข้าวกันที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าลงเขาต่อไปไม่ไหวแล้วจ้ะ ตอนเนี้ยจะไปสปาก่อนไปว่ายน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวเย็นกันนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นส่วนกลางของโรงแรมนะคะ เป็นบริเวณข้างนอกร้านอาหารนะคะ สามารถมาเดินเล่นได้นะคะ ตรงนี้จะมีเตาผิงด้วย แล้วก็มีที่นั่งทุกคน แล้วก็ด้านนั้นนะเป็นวิวภูเขา สวยมาก เตาผิงนะคะ เขาจะเปิดตั้งแต่ห้าโมงนะคะห้าโมงเย็นแล้วก็ยาวๆถึงกลางคืนเลยนะคะ ทุกคนก็มานั่งถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันได้ค่ะทุกคนตอนนี้พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำแล้วก็ไปสปา ก็ไปซาวน่ากันนะคะว่ายน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน แต่จะบอกว่ากว่าจะรอชิลีลงมานะ คือนานมากเพราะว่านางไปฟิตเนสใช่ปะฟ้ามืดไปแล้วก็เลยไม่ได้คอนเทนต์ในอ่างสระว่ายน้ำสวยๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องมาแก้ตัวปักหมุดใหม่นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปดินเนอร์กันก่อนนะคะทุกคน หิวมาก เชื่อป่ะวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวัน น้ำเสร็จจากข้างนอกนะคะ เขาก็จะมีมุมตรงนี้ให้นะคะ ชิลๆนะคะ ใน indoor รถไฟต่างๆ
ได้ครับ
ก็คือต้องใส่แมสตลอดเวลานะคะ แล้วก็ต้องเป็นเคร่งมากคือเดินเดินมาดุเลยนะ
เคร่งมากเคร่งมาก
ถ้าไม่ใส่คือแบบโดนปรับโดนจับหรือว่าโดนโยนออกนอกรถไฟได้เลยนะ
แล้วก็ต้องเป็น เอ็น เก้าสิบห้าด้วย
ใช่ต้องเป็น เอ็น เก้าสิบห้า เท่านั้น ก็เลยได้แมสอันนี้มาจากร้าน Private Stock Lab นะคะ ใส่สบายมาก แล้วก็เป็นเอ็นเก้าสิบห้าถูกต้อง
เนี่ยเพราะว่าถ้าใส่มาส ใส่มาสมันจะกินไม่ได้
โอ้ยหลุยนี่นะคะ คือบรรยากาศในร้านนะทุกคนที่นี่นะคะเขามีทั้งหมด สาม แบบนะคะ คือมี Forestis เมนูนะคะ เป็นคอร์ส เจ็ด เมนูนะคะ หนึ่งร้อยสิบ ยูโรนะคะ อันนี้เป็นเนื้อสัตว์แบบปกติเลย แล้วก็มีแบบ Detox เมนูนะคะ ที่เป็น Vegetable แล้วก็ gluten free ก็ หนึ่งร้อยสิบ ยูโรนะคะ เจ็ด คอร์ส เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่ไม่อยากกินเป็นคอร์ส ก็สามารถสั่งเป็น à la carte เมนูได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยว่าจะกินเป็น Forestis เมนู ส่วนพี่หลุยจะกินเป็น à la carte นะคะ เมื่อกี้นี้ก็คือเลือกไวน์กันไปแล้วเรียบร้อย ให้เขาแนะนำไวน์มา เดี๋ยวมารอดูกันว่าตัวที่เขาแนะนำจะขวดละเท่าไหร่
เปิดเสร็จก็วิ่งเลย
เราสองคนนะต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่แบบห่วยแตกมากเรื่องไวน์ คือกินแค่แก้วเดียวก็คือหลับป๊อกเลย คืนนี้บรรยากาศดี ดื่มซะหน่อย
ขนมปังที่เนี่ยครับเป็นรุ่นที่ใช้ถอนฟันตามโรงพยาบาล
เหนียวแต่เนยอร่อยมาก ลองกินขนมปังไปแล้วก็ลองกินสลัดไป อร่อยนะแล้วเมื่อกี้เนี่ยป้าไปถามเขามาว่าแบบเห็นไอ้น้ำพุตรงกลาง reception สปาแล้วก็ตรงนี้ที่ร้านอาหารนะคะ ก็เลยถามเขาว่าไอ้น้ำพุอันเนี้ยมันมีความหมายอะไรไหม เขาก็เลยบอกว่าโรงแรมเนี่ย represent wind air water nature นะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็เลยมีอันเนี้ยเป็นแท่นน้ำพุนะคะ โรงแรมเขาอะสามารถกิน tap water ได้เลยนะ เพราะว่าโรงแรมเนี่ยตั้งอยู่ข้างบนสูงสุดของภูเขาทำให้ได้รับน้ำแร่จากธรรมชาติ directly ตรงมาถึงโรงแรมแล้วเขาก็จะมีระบบในการตรวจสอบว่าน้ำแร่มันได้มาตรฐานไหมสะอาดพอไหมคุณภาพได้หรือเปล่า ถือว่าเป็นโรงแรมที่แบบเน้นเรื่องสุขภาพด้วยอะไรด้วย เป็น starter จานแรกนะคะ เป็นลาซานญ่าแล้วก็มี mushroom แล้วก็มีผักข้างในนะคะทุกคน รสชาติดีแต่ว่าเย็นไปหน่อย ดินเนอร์กันแบบโรแมนติกโรแมนติกนี้ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าชิหลุยนั่งดูบอลตลอดเวลา สปาเกตตี้ tagliatelle นะคะ ใส่ mushroom แล้วก็ spinach เส้นเขาแบบ เหนียว นุ่ม หนึบสมชื่อที่เป็นอิตาลีจริงๆทุกคน ไม่อยากตื่นเลย Good morning ค่ะทุกคน แดดออกแล้วสวยมาก ของเราในวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเช้านี้เราจะไป breakfast กันที่ห้องอาหารนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปแช่น้ำถ่ายรูปกัน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ทำคอนเทนต์ในสระว่ายน้ำเลยนะคะ ข้างในนั้นน่ะเขามีห้องซาวน่าที่แบบเปิดไปแล้วเห็นแบบวิว outdoor ด้วย ซึ่งก็จะเดินไปชมแล้วก็ไปถ่ายรูปมาฝากนะคะ วันนี้จริงๆยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนดี ตอนแรกกะจะไปพวกทัวร์ lake ต่างๆนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เมื่อวานอกหักจาก Lake Carezza แล้วก็คิดว่า lake อื่นๆนั้นก็น่าจะแห้วเหมือนกัน เมื่อวานไปกินดินเนอร์จะบอกว่าเป็นดินเนอร์ที่แบบบรรยากาศปังมากดีมาก ว่าบรรยากาศตอน lunch จะต้องสวยแน่ๆ เดี๋ยววันเนี้ยจะแอบแวะพาไปดูอาหารเมื่อคืนก็สำหรับเนี้ยนะถือว่ารสชาติแบบเข้มข้นโอเค อิ่มมากอิ่มจนจุก ราคา หนึ่งร้อยสิบ ยูโรในโรงแรมเนี่ยมองว่าไม่ได้ overprice มากนะ เพราะว่า เจ็ด คอร์สถ้าอยู่ไทยเนี่ยก็ราคาแบบใกล้เคียงกันพอสมควร แต่ว่าใครที่ไม่ได้ชอบอาหารคอร์สก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าอะไรเงี้ย จริงๆเดี๋ยวตอนลงไปสระว่ายน้ำกะว่าจะไปหน้านี้เลย เพราะว่า มันไม่เห็นอะไรอยู่แล้ว เดี๋ยวเช้านี้จะใช้เซรั่มเซวานะคะใช้มาตลอดทั้งทริป เซรั่มตัวนี้ของเซวานะคะ อันนี้เนี่ยซื้อมาเป็นขวดเล็ก เพราะว่าก่อนขึ้นเครื่องอ่ะคือลืมหยิบออกจากบ้าน เขามีขายที่เซเว่นนะทุกคน ขวดละแบบ เก้าสิบเก้า บาทอะไรเงี้ย คือเป็นเซรั่มน้ำโสมนะทุกคน กลิ่นโสมนี่ตีจมูกมาก ชอบมากนะ คือใช้แล้วอะเนี่ยรู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันเด้งขึ้น ใสขึ้นนะ แล้วก็ที่สำคัญอะอากาศหนาวๆแบบเนี้ยเราต้องการความชุ่มชื้นเว้ย ใช้ตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าหน้าไม่เป็นขุย หน้าชุ่มชื้น กลิ่นโสมคือแบบ หอมมาก รู้สึกว่าใช้แล้วแบบผิวจะเด้งเหมือนคนเกาหลีนะคะ เพราะว่านี้เป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลีนะคะ Made in Korea นะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เซวานะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะ ใครอยากหน้าเด็กหน้าใสหน้าเด้ง เหมือนคุณวุ้นเส้นก็ลองไปซื้อเซวามาใช้นะคะ ส่วนตัวชอบมากเลย เอาล่ะ เดี๋ยวตอนนี้จะรีบแต่งตัวก่อน จะเปลี่ยนชุดแล้วก็จะลงไปถ่ายรูปข้างล่างกันนะคะ นะคะ ถือว่าเป็น wellness center แล้วก็เป็นสปาที่สวยมาก ใหญ่มาก มีบริเวณพวกห้องซาวน่งซาวน่าสระน้ำต่างๆนะคะ มากมาย ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวจะรีบเปลี่ยนชุดแล้วก็ไป breakfast กันต่อนะคะ Fast ดีมาก มีของให้เลือกแบบเยอะมาก คือแบบสมแล้วอะที่เขาเป็นโรงแรมระดับนี้นะคะ ทุกคนคือเลือกจนเลือกไม่ถูกเลย นี่คือสิ่งที่ได้มาใน breakfast เช้านี้ทุกคน
I miss just talking, miss showing you the songs I write. There's a part of you in every line.
อิ่มเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน Forestis Dolomites นะคะ จริงๆเขาเป็นโรงแรมที่เหมือนแบบอยากจะให้คนน่ะเหมือนแบบได้กลับมาสัมผัสกับธรรมชาติ โรงแรมนี้นะคะ ก็เลยค่อนข้างมีแบบว่ากิมมิคในการแบบเสิร์ฟอาหารต่างๆ ที่แบบค่อนข้างแตกต่าง แล้วก็รู้สึกเหมือนเป็นแบบ wellness spa เป็น wellness center นะ อย่าง breakfast มาเช้านี้นะคะ ไม่มีพวกแบบว่าไส้กรอกหรือว่าไข่หรือว่าอะไรที่มันใช้น้ำมันอ่ะ จะเน้นอะไรที่มันเป็นธรรมชาตินะคะ ก็จะมีผลไม้ผักสดอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่พีคคือไม่เสิร์ฟน้ำเปล่าแบบธรรมดานะคะ คือเราใส่พวกสมุนไพรลงไป พวกผลไม้เลมอน ก็เหมือนเป็น infuse อะเมื่อกี้นับลองชิมดูแล้วก็ดื่มไม่ยาก แต่ว่าก็ไม่ชอบอยู่ดี ก็เลยเดี๋ยวจะขึ้นมากิน tap water บนห้องแทนนะคะทุกคน ใครที่มี plan จะมาอิตาลีหรือว่าจะมาแถวแถวโดโลไมท์นะ โรงแรมนี้นะเป็นหนึ่งในโรงแรมที่แบบแนะนำให้มาสำหรับการอยู่บนเขาที่อิตาลีเนี่ยถือว่าเป็นโรงแรมที่ขนาดใหญ่ พื้นที่ส่วนกลางใช้สอยเยอะ นั่งชิล นั่งผิงไฟ นั่งอ่านหนังสือ ชมวิว มีผ้าห่มให้ มีสปา มีบริเวณสระว่ายน้ำที่แบบมีที่นั่งเยอะมาก ถ่ายรูปทำคอนเทนต์เยอะมาก มีห้องซาวน่าให้เลือกถึงประมาณสามห้อง ดีแล้วก็สวยสะอาดบริการดี แล้วก็ขนาดไซส์ห้องอย่างเงี้ยอยู่ห้อง Tower Suite อะคือเป็นขนาดไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ สวยมากยังไม่ค่อยมีคนมา คนไทยยังไม่ค่อยมาไม่ช้ำนะจ๊ะ ควรมา The must The must นะทุกคน
The freaks can go bye bye. I was the first to catch the virus. Yeah, that's right. No matter where you
ตอนแรกอะตั้งใจในแผนว่าจะไปลาโกดิเลส แต่ว่าตอนนี้เป็น winter ตอนนี้ก็เลยมุ่งหน้าไปที่โรงแรมต่อไปนะคะ ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะ ขอจบ อี พี นี้ไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็เจอกันใน อี พี ต่อไปที่โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งในอิตาลีนะคะทุกคน บ๊ายบาย
You gotta look out, look out, look out. Yeah, no need to panic.